ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ ปาหนันจ้องในตาสีฟ้าคู่สวยอย่างแค้นเคือง ที่ในช่วงเวลาสุดระทึก เขาก็ยังอุตส่าห์เป็นห่วงเธอ นิโคลัสกลัวว่าหญิงสาวที่ถูกบีบบังคับ จะหาทางออกด้วยการทำร้ายตัวเองให้เจ็บปวด จนต้องออกกฎข้อนี้มาเพื่อปกป้องเธอไปโดยปริยาย ปาหนันรับปากอย่างขมขื่นพร้อมกับกลืนน้ำลายลงคอเมื่อจู่ๆชายหนุ่มที่คร่อมร่างเธอมานานแสนนาน ก็เริ่มปฏิบัติการท้าทายความรู้สึกอย่างทันท่วงที ชายหนุ่มโน้มใบหน้าคล้ำคมลงไปมอบสัมผัสวาบหวาม ลงบนผิวกายขาวเนียนละเอียด ที่ไม่ได้ถูกปกปิดด้วยอาภรณ์ ถึงปาหนันจะสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาว แต่ด้วยความที่กระดุมเม็ดแรกและเม็ดที่สองของเจ้าหล่อนหลุดไปนานโขแล้ว การพรมจูบลงบนเนินอกอวบอิ่ม ที่โผล่ออกมานั้นไม่ถือว่าเป็นการละเมิดกฎแต่อย่างใด สัมผัสของนิโคลัสทำให้ปาหนันได้แต่นอนตัวแข็งทื่อ หล่อนยอมรับว่าเขามีชั้นเชิงมากพอที่จะหลอกล่อให้เธอมีอารมณ์ร่วม แต่ด้วยสติทั้งหมดที่มี หล่อนจึงต้องพยายามระงับอารมณ์ด้วยการจิกตรึงผ้าปูที่นอนจนยับยุยี่ และปล่อยให้ผู้ชายตรงหน้าแสวงหาความสุขจอมปลอมจากเธอต่อไป นิโคลัสไม่เพียงแต่มอบจุมพิตที่แสนหวาน ลงบนเนินอกสล่าง จริงอยู่ที่เขาไม่มีโอกาสได้ปลดเปลื้องเสื้อผ้าหล่อน แต่เท่าที่สองมือของเขานวดคลึง และฟอนเฟ้นทรวงอกของปาหนันอย่างมีจังหวะจะโคน เชิญชวนให้หลงไหลนั้นก็มากพอแล้ว เขารู้ดีว่าเจ้าหล่อนกำลังต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองเป็นอย่างมาก เพราะอย่างน้อยๆยอดปทุมฐานใต้ร่มผ้า และบราเซียสีเนื้ออ่อนนั่น ก็กำลังชูชันท้าทายสัมผัสของเขาเป็นอย่างดี มือข้างหนึ่งของเขาละจากทรวงอกสวย ก่อนเลื่อนไปยังเอวบางคอดกิ่ว และบีบขย้ำราวกับสะกดกลั้นอารมณ์ของตัวเองไม่ต่างกัน ชายเสื้อเชิ้ตสีขาวของปานั้น เลิกขึ้นสูงจนมองให้เห็นหน้าท้องแบนราบ แต่แฝงเร้นไปด้วยกล้ามเนื้อของหญิงสาว นิโคลัสจึงใช้ลิ้นสากไล้เลีย กล้ามท้องสวยงามนั้นอย่างนุ่มนวลและทนุถนอม จนเนื้อตัวของหญิงสาวบิดเร่า ฝ่ามือที่ดึงผ้าปูเตียงเปลี่ยนมาเป็นกำมือตัวเองแน่นสนิท เล็บของเธอจิกเข้ากับอุ้งมือตัวเอง แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เธอเจ็บปวด ความรู้สึกแปลกประหลาดที่แล่นปราดไปทั่วสรรพางกายในตอนนี้ต่างหากที่ครอบครองเธอ นอกจากจะลมเลียผิวกายเธอด้วยลิ้นแล้ว นิโคลัสก็ยังซุกซนไม่เลิก เขาค่อยๆเลื่อนมือไปยังแผ่นหลังของเธอ คว้าเอวคอดกิ่วให้บีบบังคับ ให้สะโพกมนกระดกเย้า ชายหนุ่มทาบทับเรือนกายของตัวเองลงบนเรือนร่างน่าสัมผัส กดทับแนบแน่นให้หญิงสาวรับรู้ถึงความเป็นชายแข็งแกร่ง ที่ถูกปลุกเร้าขึ้นมา เพราะสัมผัสอันน่าเย้ายวนของหล่อน ร่างกายของปาหนันร้อนราวกับมีเปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำ แต่ถึงอย่างนั้น หล่อนก็ต้องสะกดอารมณ์และความรู้สึกบางอย่าง ไว้ภายใต้สีหน้าเคร่งเครียด หญิงสาวกัดริมฝีปากของตัวเอง ใบหน้าสวยหวานมีเสน่ห์กำลังแสดงถึงความแตกแยกอย่างเห็นได้ชัด ปาหนันต้องยอมรับว่านิโคลัสเป็นผู้ชายที่มีชั้นเชิง ขนาดว่าเนื้อตัวของเธอยังถูกห่อหุ้มด้วยเสื้อผ้าครบทุกชิ้น แต่เขาก็ยังทำให้เธอรู้สึกวาบหวาม และเกือบจะคล้อยตามความต้องการของเขาไปเสียแล้ว อย่างยิ่งเมื่อชายหนุ่มใช้ลิ้นอุ่นร้อนสัมผัสหน้าท้องแบนราบของเธอ ก่อนจะลุกลามไปยังกระดุมกางเกง และพรมจูบลงไปอย่างไม่รู้อายด้วยแล้ว เธอก็ยิ่งกระดกสะโพก และเกร็งจนตัวแข็งทื่อ ริมฝีปากของนิโคลัสวนเวียนอยู่บริเวณเนินแห่งความเป็นหญิงสาว เขาพร่ำจูบลงไป และใช้มือข้างหนึ่งลูบไล้ต้นขาของเธออย่างเย้ายวนด้วย ปาหนันรู้สึกทรมานเหลือเกิน ไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่ เรื่องราวบ้าๆนี้ถึงจะยุติลง แต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้ เพราะนิโคลัสยังคงสนุกอยู่กับการกลั่นแกล้งหญิงสาว ที่ถึงเธอจะนอนตัวสั่น แต่ด้วยประสบการณ์อันโชกโชน ก็ทำให้เขารู้ดีว่าปาหนันกำลังมีอารมณ์ร่วม แต่สตรีเพศเป็นสิ่งมีชีวิตที่เข้าใจยาก หากความต้องการจะนำมาซึ่งความอับอายแล้ว เขาเชื่อว่าปาหนันไม่มีทางปริปากบอกอย่างแน่นอน ด้วยเหตุนั้นเขาถึงเล้าโลมเธอต่อ ด้วยการบุกรุกขึ้นที่สูงอีกครั้ง การเผชิญหน้ากันอีก หลังจากถูกเขาลมเลียไปจนถึงเกือบจุดพิศวาสทำให้ปาหนันไม่กล้าแม้แต่จะสบตา นิโคลัสไม่พูดจาใดๆ เขาครอบครองริมฝีปากบางสีแดงสด ด้วยเรียวปากของเขา และมอบสัมผัสอันร้อนแรงที่ลุกโชนไปด้วยเพลิงปรารถนาที่วาบหวาม ปาหนันบังคับตัวเองไม่ให้จูบตอบ แต่นิโคลัสไม่สน เขาสอดลิ้นเข้าไปในโพรงปากของเธอ และลิ้มรสความหอมหวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งเดือนห้า ปฏิกิริยาตอบสนองของเธอ ไม่ได้ทำให้ความต้องการของเขาลดน้อยลงเลย กระทั่งนิโคลัสถอนจูบออก ปาหนันก็เผลอส่งเสียงครางออกมาอย่างควบคุมไม่อยู่ และในตอนนั้นเองที่เขาตัดสินใจว่าจะไม่หักห้ามตัวเองอีกต่อไปแล้ว มันไม่ใช่เรื่องง่าย ความเป็นชายในตัวเขากำลังถูกปลุกเร้า และมันก็ยากเกินจะต้านทานได้อีก ปาหนันเริ่มรู้สึกว่าตัวเองถูกบุกรุกอย่างหนัก เมื่อลมหายใจของบุรุษเพศที่อยู่เหนือร่างกายเธอหอบ และถี่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มือหนาของเขาไล่ปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตของเธออย่างชำนาญ และเพียงชั่วพริบตาเดียว บราเซียที่อยู่เป็นปราการด่านสุดท้าย ก็ถูกปลดตะขอจากด้านหลัง ทั้งๆที่เจ้าหล่อนยังไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำ ยังไม่มีเสื้อผ้าชิ้นใดหลุดร่วงจากตัวหล่อน แต่เพียงแค่ความงามใต้ร่มผ้าถูกปลดเปลื้องออก และเผยให้เห็นผิวกายขาวเนียนละเอียดไปทุกตารางนิ้ว โดยเฉพาะทรวงอก ที่มียอดปทุมถันชูชันราวกับรอรับสัมผัสจากเขานั้น ก็ทำให้สติของนิโคลัสแตกพล่านโดยสิ้นเชิง เขาไม่รอช้า โน้มใบหน้าหล่อเหลาลงไปลิ้มรสความหอมหวานของยอดดอกบัวงาม และใช้ลิ้นสากร้อนตวัดรัวจนหญิงสาวต้องรีบเบี่ยงตัวหนี ปาหนันไม่ยอมให้ตัวเองถูกบุกรุกไปมากกว่านี้ จึงรีบร้องห้ามออกมา คุณกำลังทำผิดกฎ แต่น้ำเสียงแหบพล่านั้นกลับไม่เป็นใจเอาเสียเลย ได้โปรดหยุดการกระทำของคุณซะ ฉันบอกเธอแล้ว ถ้าหากเธอมีอารมณ์ร่วมแม้เพียงนิดเดียว ฉันจะไม่มีวันปล่อยเธอไป แต่ว่า และน้ำเสียงของเธอก็ดูดกลืนอีกรอบ ด้วยริมฝีปากหนาของนิโคลัส เขาออกจะเสียดายนิดหน่อย ที่ต้องลาจากทรวงอกอวบอูมนั่น ทั้งๆที่เขาและมันกำลังเพลิดเพลินต่อกันแท้ๆ แต่ไม่เป็นไร ถึงริมฝีปากของเขาจะกำลังกลืนกินเรียวปากของหญิงสาวอยู่ แต่มือหนานั้นก็ยังครึงเคร้น และบีบขย้ำหน้าอกของเธออยู่เช่นกัน นิโคลัสปล่อยให้ตัวเองดำเนินไปภายใต้เปลวไฟเสน่หา มันเร่าร้อนและรุมเร้าด้วยแรงพิศวาสจนเขาเกือบบ้าคลั่ง ปาหนันฮึดสู้ด้วยการเอื้อมมือไปจิกที่หัวไหล่ และออกแรงข่วนจนนิโคลัสร้องครางออกมา แต่เขาก็ยังไม่หยุด สัมผัสรุนแรงของเธอราวกับยิ่งพัดให้เปลวไฟแห่งปรารถนานั้นโหมกระหน่ำ นิโคลัสถอนจูบออก และไล้เลียไปยังซอกคอหอมละมุนของเธออีกครั้ง พร้อมกับปล่อยให้แผงอกกว้างของตนแนบสนิท กับทรวงอกอวบอิ่มของเธอ เขาไล่ประทับตาด้วยริมฝีปากลงบนเนื้อเนินขาวผ่อง จนเกิดรอยแดงราวกับต้องการแสดงความเป็นเจ้าของ ปาหนันร้องออกมาพร้อมกับสอดมือเข้าไปใต้เรือนผมสีน้ำตาลสว่าง ของชายหนุ่มและออกแรงกระชาก หวังให้นิโคลัสยุติการกระทำทั้งหมด แต่ไม่เลย หล่อนไม่รู้หรอกว่าวิธีการของเธอเท่ากับเป็นการเร่งเร้าเขา ปาหนันรู้ดีว่าตัวเองผิดพลาดที่ดันไปต่อรองกับผู้ชายมากประสบการณ์เช่นเขา แต่ในเมื่อเธอไม่มีทางเลือก นี่จึงเป็นวิธีสุดท้าย ที่พอจะทำให้เธอเป็นอิสระได้ แต่สุดท้ายหล่อนก็ไม่อาจต้านทานเสน่ห์ของเขาได้ พอๆกับที่นิโคลัสไม่สามารถต้านทานแรงเย้ายวนจากเธอได้เช่นกัน เมื่อต่างฝ่ายต่างสัมผัสกัน จนเกิดเปลวไฟแห่งกามารมณ์ ร่างกายของเขาและเธอลุกโชนจนไม่อาจต้านทานได้อีก ฉันต้องการเธอเหลือเกินปานั้น น้ำเสียงแหบพล่าของเขา ชวนให้คนฟังหวั่นไหว นิโคลัสหายใจหอบที และเริ่มพูดไม่เป็นภาษา เขาค่อยๆใช้สองมือถอดเสื้อผ้าที่ไม่ได้ปกปิดส่วนใดๆของปาหนันอีกแล้ว ออกอย่างเบามือ ความชำนาญของเขาทำให้หญิงสาวไม่ทันได้ตั้งตัว และเมื่อท่อนบนของเธอเปลือยเปล่า นิโคลัสก็ตาลุกวาว เขาร่วมรักกับผู้หญิงมามาก แต่ไม่เคยมีใครทำให้เขาลุกโชนไปด้วยไฟราคะเช่นนี้ เขาต้องการเธอ และวิงวอนให้เธอต้องการเขาเช่นกัน เป็นของฉันเถอะนะ ปาหนัน นิโคลัสร้องขอ วินาทีนี้เขามั่นใจเต็มร้อยแล้ว ว่าหญิงสาวเต็มใจโอนอ่อนตามเขาทุกอย่าง เพราะท่าทีที่อ่อนยวบลงราวกับขี้ผึ้งที่ถูกไฟลน หญิงสาวแทบไม่มีเรี่ยวแรง เมื่อถูกนิโคลัสบุกรุกทั้งสายตาและสัมผัสอันน่าตื่นเต้น แต่ยังไม่ทันที่เธอจะเอ่ยตอบ นิโคลัสก็จัดการปลดผ้าขนหนูที่พันกายตัวเองมานานแสนนานออก เผยให้เห็นเสน่ห์แห่งความเป็นชายเต็มสองตา และนั่นก็ทำให้สติของหญิงสาวที่ขาดห่วง ถูกดึงกลับมาได้ในที่สุด ไม่ค่ะ เสียงร้องสั่นไหวดังขึ้นพร้อมๆกับหลับตาปี หล่อนอับอายเหลือเกิน ที่บังอาจใจกล้ามองสิ่งที่ไม่ควรจะเห็นแบบนั้น ท่อนสวาทของนิโคลัสตั้งผงาดราวกับมังกร ที่พร้อมจะต่อสู้ เขาค่อยๆทาบทับความเป็นชายแนบลงบนสะโพกกลมมนของเธอ ในขณะที่มือข้างหนึ่งก็พยายามปลดตะขอกางเกงของหญิงสาวอย่างเบามือ แต่ทุกอย่างไม่ง่าย อย่างน้อยก็ในความรู้สึกของเขา เมื่อปาหนันที่ชายหนุ่มคิดว่าเคลิบเคลิ้มไปกับสัมผัสแห่งความต้องการนั้น กลับนอนตัวสั่นยิ่งกว่าลูกนกตกน้ำแข็งในขั้วโลกใต้ พอเงยหน้ามองก็เห็นเจ้าหล่อนยังคงหลับตาแน่นสนิท กัดริมฝีปากจนห่อเลือด และจิกเล็บลงบนข้อมือตัวเองจนได้รับบาดแผล นิโคลัสชะงัก แต่ร่างบางของปาหนันยังคงสั่นไหวไม่เลิก เธอดูอ่อนแอและหวาดกลัวมาก มากเสียจนนิโคลัสต้องตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าเขาทำอะไรลงไป อยากจะบ้าตาย นี่มันไม่ใช่นิโคลัสเลย ทุกอย่างไม่ได้อยู่ในความตั้งใจของเขาตั้งแต่ทีแรกด้วยซ้ำ เขายอมรับว่าครั้งแรกที่ปาหนันร้องห้าม และเอ่ยบอกว่าหล่อนไม่ได้เต็มใจมาที่นี่ เขาก็รับรู้แล้วว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างผิดพลาด บริษัทออร์แกไนซ์อาจหลอกลวงเธอมา เพราะเขาจะได้ค่านายหน้ามหาศาล หากผู้หญิงที่ถูกส่งมาปลนเปลือเขา สามารถสร้างความพึงพอใจได้ แต่พอปาหนันที่ทั้งดื้อและพยศ เขาจึงคิดที่อยากจะลองดูสักตั้ง และมันก็เลยเถิด จนเขาเกือบห้ามใจตัวเองไม่อยู่ แต่ถ้าบอกว่าการขืนใจหญิงสาวไม่ใช่ตัวตนของเขาแล้ว การหักห้ามและยกเลิกกลางคัน ทั้งๆที่เขากำลังมีอารมณ์ทางเพศอย่างเต็มเปี่ยมแบบนี้ ก็ย่อมไม่ใช่นิโคลัสเช่นกัน ปาหนันร้องไห้ เธอดูเหมือนกำลังสะกดกลั้นไม่ให้น้ำตาไหลริน แต่มันคงยากเกินไป ขนาดว่าเธอหลับตาแน่นสนิท น้ำตาเจ้ากรรมก็ยังไหลออกมาอาบแก้มขาวนวลเนียน นิโคลัสมองอยู่ เขาถอนหายใจดังเฮือก ก่อนตัดสินใจทำในสิ่งที่ลูกผู้ชายคนหนึ่งควรจะเป็น เอาล่ะ ฉันจะไม่ทำอะไรเธอแล้ว เลิกร้องไห้เถอะปาหนัน ไม่ต้องรอให้นิโคลัสพูดซ้ำอีกรอบ หญิงสาวที่นอนเปลือยกายท่อนบนด้วยความไม่เต็มใจ ก็กระโดดผึงลงจากเตียงโดยไม่ลืมคว้าหมอนหนุนใบใหญ่ มาเป็นเกราะกำบังกายอีกด้วย ปาหนันไม่มองหน้าเขาเลยสักนิด รีบก้มหน้าก้มตาเก็บเสื้อผ้า ที่ถูกกระชากออกด้วยแรงแห่งปรารถนาของนิโคลัส ก่อนจะถลาเข้าไปหวังจะแต่งตัวในห้องน้ำที่อยู่ถัดไปนั่นทันที พอปิดประตูห้องน้ำได้ หญิงสาวก็ถอนหายใจดังพรืด ความหวาดกลัวที่ก่อกินไปทั่วร่างกายเมื่อครู่ได้จางหายไป เหลือแต่ความโล่งอกโล่งใจ ที่หล่อนบรรยายไม่ถูก เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วจริงๆปานั้น หล่อนยกมือตีอกชกหัวตัวเองเบาๆ ที่กล้าไปท้าทายผู้ชายอย่างนิโคลัสแบบนั้น เธอน่าจะรู้ว่าหากปล่อยให้ทุกอย่างเลยเถิด ไม่มีผู้ชายคนไหนที่จะอดทน และจัดการกับไฟราคะที่กำลังพลุ่งพล่านได้หรอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายที่เต็มไปด้วยพละกำลัง และชั้นเชิงแบบเขา ปาหนันมั่นใจว่าเธอไม่รู้จักเขามาก่อน แต่จากเหตุการณ์เมื่อครู่ หล่อนก็รู้ว่าเขาต้องไม่ใช่ผู้ชายธรรมดาธรรมดาแน่ นิโคลัสมีพร้อมทั้งรูปลักษณ์เงินทอง และเขาน่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลมากพอควร ถึงได้ติดต่อหาผู้หญิงจากบริษัทยักษ์ใหญ่ไฟแรงแบบ ST Production พอนึกถึงบริษัทออร์แกไนซ์นั่น ปาหนันก็ฮึดฮัดขึ้นมาอีกรอบ ถึงหล่อนจะแสนหวาดกลัว ที่เพิ่งจะผ่านพ้นวิกฤตอันตรายมา แต่หล่อนไม่มีวันลืมว่าด้วยสาเหตุอะไรที่ทำให้เธอต้องมายืนอยู่ในจุดนี้ หล่อนรู้ดีว่าทั้งหมดเป็นเพราะบริษัทเสงเครงนั่น ปาหนันกอดหมอนหนุนที่หยิบติดมือมาด้วยแน่นสนิท ในใจกำลังคุกรุ่นด้วยแรงโกรธเกลียดและอาฆาตแค้น ถึงแม้ถ้อยคำที่ผู้เป็นแม่สั่งสอนมาตลอดจะดังขึ้น จงมีชีวิตอยู่ด้วยคำว่าให้อภัยนะปาหนัน แต่หล่อนคิดว่าตัวเองคงไม่สามารถให้อภัยกับเหตุการณ์ครั้งนี้ได้เลย บริษัทจะต้องรับผิดชอบ และหล่อนจะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด หญิงสาวมองกระจกบานใหญ่ ที่สะท้อนเงาตัวเองกลับมาด้วยแววตาไม่เป็นมิตร หมอนสีขาวใบนั้นค่อยๆเลื่อนลง จนเผยให้เห็นหน้าอกอวบอิ่ม ปาหนันยืนนิ่ง ใช้สายตาสำรวจร่างกายตัวเอง ที่ไม่รู้ว่าสึกหรอส่วนไหนไปบ้าง จากการสัมผัสอันรุนแรงของผู้ชายคนนั้น ที่เห็นได้ชัด ก็คงจะเป็นรอยแดงตามร่างกาย โดยเฉพาะตามซอกคอ และไล่มาจนถึงบริเวณทรวงอก ที่เต็มไปด้วยตำหนิชั่วคราว ของฝากจากริมฝีปากเย้ายวนของนิโคลัส ปาหนันลูบไล้ร่องรอยดังกล่าวอย่างแผ่วเบา มันบ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่าเขาลิ้มลองเธอจนแทบไม่เหลือที่ว่าง แต่แล้วในขณะที่เธอกำลังสัมผัสร่างกายตัวเองอยู่นั้น พลันประตูห้องน้ำก็ถูกเปิด และคนที่เสนอหน้าเข้ามาอย่างไม่รู้สึกผิด หรือเขินอายใดๆก็โพล่งออกมาเสียงดัง เธอลืมเสื้อใน แถมยังเอาบราเซียสีเนื้อของเธอ ไว้ใกล้หน้าตัวเองอีกต่างหาก ปาหนันร้องเสียงหลง หล่อนเกือบจะเอาหมอนหนุนมาปกปิดเรือนร่างของตัวเองแทบไม่ทัน แต่ถึงอย่างนั้น อีกฝ่ายก็ยังไม่รู้สึกรู้สา นิโคลัสหยิบชุดชั้นในของเธอด้วยสองมือ และมองมันด้วยแววตากรุ้มกริ่ม ใหญ่มากเลยนะเนี่ย หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ น่าจะคับอี คุณ เป็นหญิงไทยที่ไซส์เกินมาตรฐานมากๆ คนบ้า ปาหนันตะโกนด่า พร้อมกับหยิบหนังสือแฟชั่นที่วางอยู่ในห้องน้ำโยนใส่หน้าเขา แต่โชคร้ายที่เธอไม่แม่นเอาเสียเลย แถมยังดวงตกสุดๆ เมื่อหนังสือนั่นร่วงลงสู่พื้น และเปิดกลางเป็นหน้าโฆษณาชุดชั้นในยี่ห้อหนึ่ง นิโคลัสมองตามและยิ้มกริ่ม เขาเงยหน้าขึ้นมาสบตาปาหนันและพูดต่อ หน้าอกเธอใหญ่และทรงสวยกว่าผู้หญิงในนิตยสารนี่เสียอีกนะ เอาเสื้อในฉันคืนมา และคุณก็ออกไปได้แล้ว ปาหนันรีบปรี่เข้ามาชิงบราเซียไปจากมือ พร้อมกับปิดประตูใส่หน้าเขาทันที ก่อนที่ผู้ชายร้ายกาจคนนั้นจะแสดงอาการ หรือคำพูดคำจาที่หื่นกามออกมาอีกรอบ หล่อนแทบทนไม่ไหวที่เขาทำตัวจาบจ้วง และไม่ให้เกียรติเธออย่างร้ายกาจ